สวัสดีค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้สาวเจ้ยสิลองมาเฮ็ดแกงแคเบิ่งเด้อค่ะเด้อแกงแคเขียดเนาะค่ะเนาะพริกแกงน้ำพริกแกงจากพี่ดาวเพิ่นส่งมาให้จากเชียงใหม่บ่ฮู้เฮ็ดดอกค่ะพี่น้องแต่อยากกินเคยกินเคยสัมผัสเบิ่งแล้วสัมผัสลิ้นเบิ่งหลายเทื่อแล้วก็สีแซ่บๆมานะแต่เฮ็ดบ่เป็นแล้วก็ก่อนที่สิเฮ็ดก็เปิดเบิ่ง YouTube เบิ่งแล้วเบิ่งอีกพู้นเขาเฮ็ดแกงแค แกงแคเขียดมาผักตามที่มีตามที่หาได้เลยค่ะพี่น้อง นี่ผักอันนี้ก็ ตาเพ่งสายเลาะเอามาให้บักเขือก็เก็บบักเขือห่างๆอยู่พระสวนเจ้าของ บักบวบหน่วยห่างๆหน่วยหนึ่งอยู่พระสวนเจ้าของ เล่มได้นี่ ตอนนี้ เอาเท่าที่ได้เนาะค่ะเนาะไปไปเบิ่งขั้นตอนสิคือเขาบ่เนาะนี่เนาะก็คือแหละแกงใส่กระทะ น่ะก็สิลองทดลองเฮ็ดเบิ่งน้อยๆเบิ่งคันเผื่อมันแซ่บจั่งใดก็จั่งสิเฮ็ด
อืมผมสวัสดีครับ โอ้
เอาเอาเร็วๆโอ้ตาโก้เนาะ
<laughs> เฮ็ดบ่
นี่เขาบ่ต้องฮ้อนแห้งเดี๋ยวนี่ให้เตรียมเขียดมายัง
นะ โอ้ยผมผมดมมัน
พริก
ดมพริกดมเครื่องแกงไหมพี่น้อง
คือป่น
ดมเครื่อง คล้ายๆน้ำพริกเลยหั่นใส่ผงชูรสกินเป็นน้ำพริกได้เลยครับ
ใส่ เร็วๆข้าวคั่ว
นะ
อือข้าวคั่วมันสิฟง
เฮ็ดบ่เป็นเด้อพี่น้องนี่ผมมึงในมึงใน
เฮ็ดหันใจอยู่แหบแหบอยู่ยังสิมาว่าเฮ็ดบ่เป็น
มึง มึงใน YouTube เอาครับ
มาพากันเบิ่งใน YouTube หัวจั่งซี้แหละ หัวให้พริกแกงหอม
ครับ
อืม เอา เขาต้องเฮ็ดภาพรีเพลย์ให้มันเร็วเราบ่เฮ็ดรีเพลย์ให้มันเร็วเราก็เอาเขียดลงเลยเขียดลงเลยเขียดลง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 คั่ว อ่าเขียดลงลงโลด ลงเลยอ่าคั่วคั่ว
ของเฮาน่ะเรียวไทม์เลย
อืม อืม
อืม
อืม คั่วคั่วคั่ว
คั่วในในในคลิปบอกว่าคั่วคั่วพอสุก พอสุกแล้วเติมน้ำนิดหน่อยหั่นนะ
เติมน้ำนิดหน่อยแต่แต่เขาตำเครื่องแกงเองอ่ะเขาเอาน้ำล้างครกนิดหน่อย
ครับ แม่นแม่นครับ
เอาว่ะเอาคั่วนี่จน
เติม
น้ำเล็กน้อย
เติมน้ำเล็กน้อยนิดหน่อยครับ
อืม อ่ะ คั่วให้ออกขูดให้ออกให้เด้อตัวนั้นเขาว่า
นี่ละหอม
แม่นมันสิหอมมันสิแซ่บนำตัวนั้นแหละเขาว่า อูล่ะเอาใส่ผักที่เปื่อยยากก่อนบักเขีย
สุกยากสุกยาก โอ้ยเครื่องเครื่องเครื่องแกงเครื่องแกงหอมอีหลีพี่น้อง
อืมแค่นี้ก็หอม หอมเนาะ
ออกออกแบบสไตล์แบบคล้ายๆ กึ่งใต้กึ่งอีสาน
นะ
รวมแล้วกึ่งใต้กึ่งอีสานรวมแล้วเป็นภาคเหนือ ในส่วนตัวผมผมคิดนะ
อืม
ของของของกินเครื่องแกง
มีขี้มิ้นนำบ่ขมิ้นนำบ่
บ่บ่แน่ใจครับ แต่ที่
เนาะ
ที่แน่ๆผมว่ามี
เนาะ
เพราะมันเป็นกลิ่นหอม
มันเขาใส่มะแขว่นนำบ่
ใส่ครับใส่คิดว่า
เนาะ
แม่นบ่พี่น้อง
จัก
ต้องต้องต้องถามพี่น้องชาวเหนือครับ
คนเหนือ ว่าวันนี้เป็นเหนือก็อู้เหนือสิเจ้า อ้ายเชียงเมียง
ผมเว้าบ่เป็น
ลองเว้าเจ้าเบิ่ง
เจ้า
<laughs> อืมหอมผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยค่ะเด้อบ่ได้ล้อเลียนดอกแค่อยากเว้าให้เป็นลองเว้าซื่อๆคันเว้าบ่เป็นแล้วก็มันก็อยากหัวแค่นั้นตัว อันข้อยเห็นเขาผัดแล้วมันต้องมีน้ำออกน้ำแน่แหมฮะ
แม่นหยัง
ไอ้ขี้พ่นสวดอุ้ย
มันสิออกน้ำได้จั่งใดก็แห้งไปหน้าแล้วเนาะ
มันต้องมีน้ำอีกบ่
บ่มีแล้วเราสิสิเติมอีกรอบสองตอนใส่ผักนั่นเด้ในคลิปเธอบ่ได้มึงนะ
จั่งซี้ เบิ่งบ่จบเบิ่งบ่
นั่นแล้ว
เบิ่งลัดติ
นี่นี่จังหวะนี้บักเขือนี่โอเริ่มโอเคแล้วเราก็ใส่ผักเลยจ้าใส่ผักแล้วก็คลุกเล็กคลุกเล็กคลุกเล็กแล้วก็เติมน้ำนิดหน่อยรอให้ผักสุกแล้วก็ปรุง
อ้าว เด้ใส่ผักลงไปบัดนี้
นี่ครับผักมีผักมีหยังแหน่บอกพี่น้องแล้วแม่นบ่
บักบวบแล้วก็เออก็บอกแล้วแล้วก็อิหยังนี่ผักกวางตุ้งฮ่องเต้ตาเพ็ญสายล้อมาให้แม่นบ่เป็นจั่งซี้ติ
แม่นครับนี่คลุกเล็กคลุกเล็กให้ผักสลดแล้วเราค่อยเติมน้ำนิดหน่อย
นะ
แม่นครับผมมึงในคลิปดิพี่น้องผมอันนี้ผมก็เฮ็ดบ่เป็น <laughs> ต้องต้องบอกบอกเรื่อยๆก่อน
จ้ะ จั่งว่าแหละการกินแต่ละพื้นที่เพิ่นก็ดัดแปลงเฮ็ดกินเนาะเพิ่นก็เออมีใบชะพลูนำแม่น
ครับถ้า ครับ แม่นครับ
จั่งว่าก็เฮ็ดทดสอบเบิ่งก่อนคันแซ่บ
ตามที่ผมเข้าใจนี่คือแกงแคนี่ต้องต้องเน้นผักเป็นหลักคล้ายๆแกงอ่อมของภาคอีสาน
แม่นเพิ่นมีผักอิหยังนำดอกเดี๋ยวๆๆหลายอย่างผักที่มันสิอ้อเดี๋ยวคิดออกอีกอย่างหนึ่งเด้อค่ะพี่น้องบ่มีการใส่ส้มบักขามคือสูตรบ้านหัวนา
ครับแต่ว่าต่างกันแค่เครื่องเทศ บ่แม่นสูตรบ้านหัวนาดอกศรีสะเกษเพิ่นก็ใส่อยู่ใบบักขาม
แม่นแม่นแม่นบ่าวยงเฮ็ดกินก็สิใส่
คือวัฒนธรรมการกิน
ใบบักขาม แม่นคันคือว่าเป็นหยังจั่งใส่ส้มเพราะว่าคันเฮ็ดของคาวก็ต้องใส่ส้มจั่งซี้แหละเป็น
อืม นี่ครับเฮ็ดตามคลิปเลยพี่น้องแล้วก็เติมน้ำนิดหน่อยพอพอ
พอพอได้อุจุ
แม่นครับพอพออุจุ
อันคันเพิ่นกินข้าวเหนียวเนาะเขาก็ใส่น้ำน้อยคืออ่อม
แม่นแม่นครับ
อ่อมเขียดนั่นแหละ
แม่นครับอยู่บ้านพวกผมนี่สิถ้าเป็นเมนูอ่อมอิหยังนี่แกงอิหยังนี่ถ้าถ้าเป็นอยู่อยู่บ้านเดะสารคามเพิ่นสิบ่บ่บ่เฮ็ดลวงน้ำนะ
แม่นค่ะอยู่นี่นะ
เฮ็ดน้ำพออุจุ
กินข้าวจ้าวใส่กระซ้อน
นอกเสียจาก ถ้าน้ำหลายนี่ก็คือเป็นเมนูต้มจั่งสิมีน้ำจั่งซี้นะ
ว่าแล้วอย่าดุอย่ามุดขี้ดินแก่นๆมาพ้อกันจั่งซี้ว่ะ
นี่รอให้เดือดรอให้เดือดก่อน
เออแค่แค่จั่งซี้เบิ่งก็เป็นตาแซ่บอยู่เดะล่ะเขามีหน่วยอิหยังนำกลมๆเขาใส่ฮอดลูกโดดนำใดบัดนี้
ลูกโดดเราบ่ใส่แล้วมันเผ็ดแล้ว
บ่บ่ เนาะ
เรา
มันย้านห่ามันยำถูก
เสิร์ฟๆมึงก่อน
อือลองลองเบิ่งก่อน
ครับ
อืมขั้นตอนปรุงรสโอ้รู้แล้วพี่น้องเขามีผักสะแงะนำหรือว่าหอมแย้ผงชูรสเล็กน้อยอืม น้ำปลาเล็กน้อย โอ้ยแล้วก็อีหยังดอกนี่ ไอ้น้อนี่เนาะ ผักสะแงะ ผักเอื้องแลว ดอกนางแลวเขาว่า นางแลวหรือนางแหลวนี่แหละ โอ้ยเขาใส่หอนยอดบักพริกนำตัวล่ะพี่น้องผักก้านตรง พูด
ผักกันตงรู้จักอยู่
นะ
ผักกันตงยอด
แล้วก็มีหอดชะอมนำเขาใส่หอดผักผักขากับ
ผักกันตงนี่ใบสิคล้ายๆ คล้ายๆผักหวานบ้าน
นะ
แม่น
โอ้เขาใส่
แต่แต่บ่รู้ว่าเอิ้นคือกันบ่แต่ว่าผมเคยกินผักกันตง
แต่ว่าอันดับแรกเราก็มีละแดะใบชะพลูเพิ่มความหอมล่ะ
ใบ แม่น ใบต้นนี่คล้ายๆกันเลยกับผักหวานบ้านคิดว่าโอเคแล้วล่ะพี่น้อง
อ๋อ นี่นะ แกงแค หน้าตาเป็นจั่งซี้นะเดี๋ยวสิชิมให้เบิ่ง ถ้วยน้อยมาเบิ่งก่อน
คิดว่าแบบนี้ล่ะพี่น้อง
กะหอมแบบอันนี้เลยได้ล่ะแม่นแม่น หอมแบบ อิหยังกลิ่นน้ำปลาร้าเลยแหมอืมเพิ่น
มันเป็นคล้ายๆ
เพิ่นสับโตปลาแดกใส่บ่รึจั่งใดคอมเมนต์มาบอกแหน่เด้อค่ะพี่น้องนำนำอันพริกแกงน่ะแหม
คล้ายๆบ่บ่ ก็เบิ่งใน YouTube ก็ได้เครื่องแกงแกงแค
น่ะ น่ะ ไปเดี๋ยวตักไปซีมเบิ่งมาพูนอุ้ยห่วยเอาแกงมามาคนซีมมาแล้วบัดทีนี้มากานิกาชาแนลโอ้ยเผามา
เอา
มากินสิเรา
พอดีมาซีม แม่ม่านมาเล่นน้ำทางแรงบ่แม่นเอาผักไอ้กะหล่ำดอกมาฝากขอบคุณจ้าขอบคุณหลายๆมาซีมแกงเบิ่งก่อนเป็นจั่งใด ตักให้ซีมอ้าวยายหมิว
อุ้ยเงินคือหลายแท้เต็มหน้าโทรศัพท์อยู่เอ้าเจ้า
อุ้ยขนาดคำยังมีไทยแขกอยู่เลยนี่
เจ้าเอาก่อน
พูน มีฮอดไทยแขกทางพูน พูนไทยแขกอยู่ทางพูน ตาทอง ตาทองมาเล่นน้ำมาปล่อยคลิป ซีม
ชิมแล้วอร่อยอร่อย
เครื่องเครื่องแกงเพิ่นหอมดีเนาะยายหมิวเนาะ
เครื่องมันไอ้นั่นเด้
รสชาตินี่เคยเคยกินจักเทื่อบ่แป้ง
มันมีอิหยังมันมีมักแขวนมักคน
หอมเด้เนาะ
หอมแซ่บอยู่
หอมหอมแซ่บ
จำนี่แหละค่ะพี่น้อง ไม่เบิ่ง
แต่ว่าค่ะ
กินกับข้าวคือสิอันนี้เนาะ
อืม
ครั้งแรกเนาะ
แต่กินกับบักบัวเข้าไปเนี่ย
เข้ากันเลย
โอ้เลย
บัวหัวตึ๊กเออหวาน
อืม
อันนี้คือผักอะไรอ่ะ
อันนี้กวางตุ้งฮ่องเต้
อ๋อของเตะ
ผักกินได้เบิดซุอย่างอ่ะแหละกับบักเขือ ไปแล้วค่ะให้เบิ่งเก็บตกให้เบิ่งเฮ็ดลองเฮ็ดแกงแคครั้งแรกในชีวิตเลยเด้อค่ะพี่น้องนี่แหละ
เบิ่งอีกคำหนึ่ง
เดี๋ยวสาวเจ้ยสิปล่อยคลิปให้ยายก่อน
นี่เบิ่งนี่
พ้อกันใหม่มื้ออื่นหากินหาอยากสวัสดีค่ะ เออกนิกาชาแนลซิมให้เบิ่งล่ะ
แบบ
ขอบคุณสำหรับกะหล่ำดอกเด้อ
ครั้งแรก
ตาทองก็เอาแกงมาฝากนำขอบคุณค่ะ ค่ะ